ปัจจัยแห่งทุกข์โดยอเนกปริยาย
ทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ทุกข์ทั้งปวงนั้นมี อุปธิเป็นปัจจัย ทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ทุกข์ทั้งปวงนั้นมีอวิชชาเป็นปัจจัย ทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ทุกข์ทั้งปวงนั้นมีสังขารเป็นปัจจัย ทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ทุกข์ทั้งปวงนั้นมีวิญญาณเป็นปัจจัย ทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ทุกข์ทั้งปวงนั้นมีผัสสะเป็นปัจจัย ทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ทุกข์ทั้งปวงนั้นมีเวทนาเป็นปัจจัย ทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ทุกข์ทั้งปวงนั้นมี ตัณหาเป็นปัจจัย ทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ทุกข์ทั้งปวงนั้น มีอุปาทานเป็นปัจจัย ทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ทุกข์ทั้งปวงนั้นมี อารัมภะความเกาะเกี่ยวเป็นปัจจัย ทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ทุกข์ทั้งปวงนั้น มีอาหารเป็นปัจจัย ทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ทุกข์ทั้งปวงนั้นมีอินชิตะ ความหวั่นไหวเป็นปัจจัย นี้เป็นอนุปัสสนาหนึ่งหนึ่งแล
พระไตรปิฎกฉบับหลวง เล่มที่ 25 สุตตนิบาต ขุททกนิกาย หน้าที่ 474 ถึง 479 ข้อที่ 392 ถึง 402